ให้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับสภาพภายใน
เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ได้เลยค่ะ
อย่างที่ผมเคลมไหม
ใช่
<laughs> ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาปล่อยรถแน่ก็มีลูกค้าครับผมมาซื้อ Toyota Fortuner คันนี้ เห็นผมหันไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมแพนไปให้ดูนะจ๊ะแทนแทนแทนคันนี้เองนะครับผมนั่นก็คือ Toyota Fortuner เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะครับ เป็นเครื่องดีเซลครับ สภาพ อือหือ ดีงามมากไงเดี๋ยวนี้เขาต้องอ่าใช้ศัพท์อะไรนะ ปัวเหรอ <laughs> มันปังปุริเย่มากครับผม ให้ดูสภาพโดยรอบๆ อันนี้ก็ขัดเคลือบต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็พี่เขาเอารถมาเทิร์นด้วยอ่าโตโยต้าต่อโตโยต้านั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่เขาจะให้คะแนนอยู่ประมาณเท่าไหร่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่
อ้อมค่ะ
พี่อ้อมนะครับตอนนี้มาเป็นเจ้าของกับ
ค่ะ
Toyota Fortuner ให้กับเสรีไทยใช่ไหมครับพี่ติดตามเรามานานยังครับ
ค่ะ ก็น่าจะประมาณ สอง เดือน
สองเดือนได้ใช่ไหมครับอ่าครั้งแรกที่พี่เห็นเห็นจากช่องทางไหนล่ะครับพี่
ค่ะค่ะ ก็เฟซบุ๊กค่ะ
ใน Facebook ใช่ไหมครับเห็นในเป็นไลฟ์หรือว่าเป็นแบบว่าคลิปรีวิวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ เอ่อมัน มันขึ้นมาค่ะ มันเด้งมา เพราะตอนนั้นคือกำลังจะหาซื้อรถค่ะ แล้วอยู่ดี
อ๋อ
ๆ ของเต็นท์เสรีไทยอะ มันก็เด้งขึ้นมาอะค่ะ
ครับพี่แล้วคือใช้ใช้เวลาตัดสินใจนานอยู่ไหมพี่กว่าจะแบบคิดว่าเออเป็นที่นี่
ค่ะ ก็ก็ติดตามมา สอง เดือน <chuckles>
สองเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจากที่ดูมารู้สึกว่ายังไงบ้างกับกับเสรีไทยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ก็พอติดตามเสร็จก็เข้าไปดูในรีวิวต่าง ๆ อะค่ะ ก็ ก็ดูแล้วก็คือเต็นท์มีความน่า น่าเชื่อถือเนาะ เพราะเห็นรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ
ครับ เออขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบว่าเราติดต่อมาอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช
ติดต่อกับเซลล์พี่คนไหนล่ะครับ
่ๆ อ่า คุณสาวค่ะ
พี่ พี่สาวโอ้โห
ใช่ค่ะ
เซลล์สุดฮอตของเราด้วยนะครับ วันนี้แกฝากภารกิจมาให้ผมส่งแทนเนี่ยเพราะว่าแกอยู่ที่สุราษฎร์อะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อ อ๋อ ไปสุราษฎร์เหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เอ่อเห็นรถแล้วโอเคอยู่ไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
มีตรงไหนติดเยอะไหมเอ่ย
ก็ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอเคแล้วก็เรื่องของไฟแนนซ์อันนี้ทำกับไฟแนนซ์ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อสดเอ่ย
<chuckles> เรียบร้อยไฟแนนซ์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ความสะดวกสบายที่ไฟแนนซ์เขาให้มา
อ๋อ
เร็วไหมเอ่ย
เร็ว ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะคะ
ใช้อนุมัติประมาณกี่วันได้พี่
อ่า น้องมาทำสัญญาวัน วันจันทร์ วันพฤหัส ก็ก็ทราบผลค่ะ
จัน ประมาณสามวันใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากเอกสารไม่ได้ใช้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่เลยค่ะ
โอ้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็เอ่อมามาที่สาขานี้มามายากไหมพี่
่ ไม่ยากค่ะ
พี่ <laughs> อยู่แถวนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือ
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
โอ้โหอยู่ปากเกร็ดก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแต่ก็
ใช่ค่ะ
มาไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
โอเคเพราะมา
แต่แต่วันนี้มา แต่เมื่อคืนมา มาจากบุรีรัมย์นะคะ <chuckles>
โอ้มาจากบุรีรัมย์เลยเหรอพี่โหดมาก คือมาไกลมากคือจริง ๆ แล้วพี่เป็นคนบุรีรัมย์หรือว่าคนปากเกร็ดนะครับ
บุรีรัมย์ค่ะ แต่มาพักที่ปากเกร็ด
โอ้โห สู้มากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่แล้วเดี๋ยวรอเลิกปล่อยเก้าโมงเก้านาทีใช่ไหมเห็นพี่สาวเขาว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่เอารถมาเทิร์นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รถมาเทิร์นค่ะ
โอเค แล้วก็คาดหวังว่าจะได้ราคาเยอะอยู่ใช่ไหม
ก็ตามตามคาดอยู่นะคะก็ก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้บวกลบกันมากสักเท่าไหร่ค่ะจากจากที่คาดไว้ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเอารถมา turn ด้วยแล้วก็เอาคันใหม่ไปนะครับนี่นะครับก็ลูกค้าจัดการเรียบร้อยเลยนะครับมั่นใจค่อนข้างมั่นใจนะครับทั้งบริการรับซื้อต่อแล้วก็บริการซื้อรถด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อพวกโปรโมชั่นพี่สาวแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะก็จะได้มีส่วนลดห้าพัน
พวกทั้ง ใช่ต่างๆแล้วก็แบบพวกแบบถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้รับประกันอะไรอย่างนี้ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่โปรโมชั่น ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคอยู่นะครับพี่
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอันนี้พี่เขาก็มาดูรถนะครับเช็คความเรียบร้อยของรถต
ค่ะ
ลอง่ถามการใช้งานผู้กลุ่มก็ได้เธอ
างๆได้เลยครับยินดีนะครับ
ตอนนี้เป็นแบบว่ามัดมัดสองเต้ารับให้เลย
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นสองเต้าครับข้างหลังก็จะเป็นไฟบ้านนะครับพี่ที่เป็นเหมือนนั้นเลยก็คือพวกชาร์จแท็บลงแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือชาร์จไฟเต็มเลยครับใช่ครับ
อือฮึ ได้หมดเลยนะคะ
โอเคอยู่ไหมพี่
โอเคค่ะ
แล้วก็ตัวเบาะ
ถือว่าเป๊ะมากเลย
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับสภาพภายใน
เก้าสิบห้าเก้าสิบหกได้เลยค่ะ
อย่างที่ผมเคลมไหม
ใช่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับผม พี่ดูได้เรื่อยๆเลยครับ เปิดได้ไหมเอ่ย เวลางัดนะครับพี่ก็ดึงตรงนี้พี่ดึงตรงนี้ให้ดึงขึ้นชึบ
ค่ะ ไหนคะอ่า
ดึงทีเดียวเลยครับปื๊ดเดียวอ่า
แล้วก็พับขึ้นเลย
ใช่ครับดันขึ้นไปให้สุดได้นะครับอ่าแค่นั้นครับเวลาที่จะขึ้นรถ สบายมากครับ
ได้ไหมลูกนั่งสิ ได้ไหม
เออเป็นอาณาจักรใหม่เลยนะเนี่ย
เออ
<laughs>
เขาบอกหนูจะขอนั่งหลังสุดเลย
อยากนั่งหลังสุดจัดไปครับผม นี่ข้างหลังนะครับพี่แล้วก็ถ้าเกิดจะปิดก็เหมือนกันครับกดทีเดียวปุ๊บแล้วก็มันก็จะดับลงใช่ครับส่วนอันนี้ก็คือเปิดจากข้างหลังง่ายๆเลยครับดึงเชือกครับ
กดปุ่ม
ดึงเลย ปุ๊บแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเสร็จแล้วพี่ก็อาจจะไปเกี่ยวนี่มันมีหัวเกี่ยวอยู่ครับผม
เกี่ยวได้เลยใช่ไหมคะ
เกี่ยวตรงนี้ก็ได้หรือว่า
อ่าฮะ
อ่าตรงนี้ก็ได้ครับนี่อันนี้จะเป็นล็อกของมันปล่อยได้เลยประมาณนี้ครับทำได้สองฝั่ง
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้นะครับเป็นรถของพี่อ้อมนะครับแกก็ให้ ทางเรามาดูรถตีราคาให้ต่างๆนะครับผม เย่เย่เย่ เต็มที่เลยครับผม
เดี๋ยวขอเอาของในรถก่อนนะคะ
เต็มที่เลยครับได้เลิกแล้วนะครับ เก้าโมงเก้านาทีเลขสวยมาก นี่นะครับ
ลูกถือฝากได้ไหม ถือกระเป๋าไหม
<laughs> และสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 ติดต่อเสรีไทยรถสวยได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกสาขาเลยเรามีสาขากรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับมีนบุรีสำนักงานใหญ่แล้วก็สำ <laughs> แล้วก็สาขาสุราษฎร์ธานีครับรวมไปถึงสาขาบุรีรัมย์ครับผมก็อยู่ทุกภูมิภาคพร้อมบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านทุกจังหวัดและบริการส่งรถให้ได้ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเช่นเดียวกันครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเสรีไทยรถสวยไว้ด้วยนะครับวันนี้โลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย